ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นต้นว่านหางจระเข้ ฝันเห็นต้นว่านหางจระเข้แปลได้แปลได้ว่า กำลังจะได้รับความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิด จะประสบความสำเร็จในไม่ช้า ฝันว่านำต้นว่านหางจระเข้เนี่ยมาทาน นำต้นว่านหางจระเข้มากินเป็นยาแปลว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานไปในทางที่ดีขึ้น จะสามารถเอาชนะศัตรูได้ ฝันว่ากินว่านหางจระเข้ก็คือ จะมีเงินมากมายในอนาคตอันใกล้ จะมีเงินมากมายในอนาคตอันใกล้ ท่านจะมีความสุขสนุกสนานครั้งใหญ่ เลขนำโชค เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ ฝันเห็นต้นว่านหางจระเข้เป็นความหมายที่ดี หมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องการเงินและสุขภาพ และจะได้รับความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิด ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงกรุณา ไลน์ติดต่อมาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ